โอ้
ปลากระพงใหญ่มาแล้วครับ
ทำไมมาจาก
เฮีย หนาสันยิงได้ครับ
เนี่ยครับ
<laughs> ยางเส้นเดียวหน่อยๆนึงยิง <laughs> โอ้
ดีดีดีเลย
เส้นหมดใส่เฮียหมด เพียครับ ใส่ถือถือโซ่นะครับถือโซ่นะ ถือโซ่นะครับ
หน้าวิทย์ถือรถเจ้า
ถือโซ่เลย
โพด อู้มันใหญ่ดีเด้ นี่ดีมันเราเห็น
ครับ ฝีมือหนาสันครับโอ้ อากระพง ผมแม่
ปาด
เจ็ดแปดโลคุณมาตัวนี้โอ้ใหญ่ดีครับ โอ้
โอ้คุ้มค่าเลยครับนั่นน่ะ
มือหนาสัน
นานาวิทย์พามาพามาโหดครับ
ตลาดครับ หมายรับหาอะไร
เพิ่น เพิ่นเปิดน้ำเนาะป่ามันได้นั่นเนาะ
นั่นครับ เพิ่นเปิดโทษครับเขื่อนไผ่ขวาง
โอ้เอาเอาเอาหมานหมานหมานนันวิทย์เนาะ
เดี๋ยวเก็บปลากันครับโอเคครับ
ขอบคุณหลายๆครับครับ